สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมออกมาวิ่งรับซื้อของนะครับ ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์เก่า รถมอเตอร์ไซค์เก่าที่เสียแล้วนะครับ ซื้อไว้เป็นอะไหล่นะครับ นี่ครับ ผมมาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เก่าด้วยนะครับ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์สภาพสวยงามนะครับ แต่มันเก่านะครับ สตาร์ทไม่ติดนี่ครับ เป็นรถยี่ห้อไหนเพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับ โช้คท่อดีนะครับ นี่ครับ พี่น้องสนใจก็อยู่ใกล้ๆก็มาซื้อไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์สียังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ ผมก็จะขายเป็นอะไหล่นะครับ ถ้ามีใครมาซื้อ ผมก็จะขายยกคันเลยนะครับ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์สภาพนี่ครับ ผมซื้อแต่รถเก่าๆนะครับ รถใหม่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ นี่รถเก่าๆสภาพนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าด้วยนะครับ นี่ดูได้ครับ ด้านซ้ายด้านขวาไฟหน้านะครับ สติกเกอร์ก็ยังดีเครื่องนี่ครับ ดูใกล้ๆยังครบนะครับ นี่ครับก็ขาดแต่เบาะนะครับ เบาะไม่สวย สภาพนี้ก็พอซ่อมขี่ได้ นี่ครับ สภาพก็ยังสวยอยู่ นี่ครับ ดูรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่ผมซื้อมาสภาพก็มีหลายอย่างครับ มีงานตัวนี้เป็นงานเครื่องเสียงเก่านะครับ มี CPU นี่ครับ CPU 2 เครื่อง นี่ครับ ก็เป็นงานแกะแยกนะครับ แยกชิ้นส่วนรีไซเคิลก็มีเครื่องเสียงเก่า นี่ครับ มีซีดี มีวิทยุของรถยนต์นี่ครับ CPU พวกนี้ก็เสียแล้วนะครับ เก่านี่ครับ เป็นจอคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าครับ เหมือนโทรทัศน์ จอแก้วนะครับนี่ครับ จอแก้ว จอแก้วรุ่นเก่าก็มาแกะชำแหละ เสียแล้วใช้ไม่ได้ ตรงนี้ก็รีไซเคิลอย่างเดียว นี่ก็ทีวีเก่า ทีวีเก่าก็ไม่มีอะไรครับ เสียแล้ว ก็เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ส่งรีไซเคิลนะครับ ชำแหละแยกอะไรขาย